So nicely rounded out.
ไคเอลบอกว่า เป็นเหตุผลที่เขากลับมา
They've got a little bit of everything. We aren't seeing any big holes in either draft.
mid lane ครับ นะฮะ
It's like, oh, they've got this weakness, they got that weakness.
แต่ละตัวนี่ top ๆทั้งนั้นนะ
I mean,
ครับของมิราเคิลครับ
again, if you want to try and look at that, Alliance has maybe the better laning phase enough.
ผม เดี๋ยวต้องมารอดูฮะ แต่ความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมและ ไอ แอล ครับเอาหน้าเข้าไปแนบครับมีดลอยหนืดกันไว้ cooldown เลยครับ อิ่มอร่อยแน่นอนครับผม first blood ของนาทีและเลือกเลยช้อปปิ้งครับใครจะได้ไปครับเป็นทางด้านลิมครับเก็บ โอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับผม บอกเลยว่าเก็บตังค์อีกสองร้อยกว่าๆได้ขวดครับพี่ชาย
Looking for me?
อยู่ดีๆเอาหน้าไปเนี่ยแล้วก็ขอคืนสักหน่อยครับ และไปเริ่มใหม่ เบียดเบียดยับยับ tag team ตีเข้าไปครับให้มิราเคิลเก็บตังค์อีกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม ก็ถือว่าตามๆกันมาครับแต่ทางด้านดีนวอลเกอร์ไม่ต้องใช้ขวดครับ ก็ช่างใจครับผมจะช่วยหรือว่าจะเอา creep ดีครับคงต้องเอา creep ยาวๆครับฝั่งนั้นเฟสเลนบอยครับ ยกเว้นว่ารอบมันมาตีสะดวกแล้วคู่โรกี้ตายครับผม โดนแฮนด์สเกน solo kill ครับมีออฟสวอร์ดครับอยู่ตรงนั้นนะฮะ ฮีลิงซับไม่ได้ผมเจอ จี เอส ครับผมปั้นให้ไมค์คอนโทรลเก็บไปฮะไอชาร์ดนั่นเองครับเลเวลสอง โดดรีเลือดก่อนครับ ไอ แอล ครับ นี่ของนี่ของแท้ผมแล้วโดดไปแล้วด้วยตายสิครับแบบนี้ ไอ แอล ครับมาแบบเป๊ะครับอาเลียน อาเลียนบอกว่าแค่ stun ครับผมก็ชนะแล้วฮะ โอ้กิ้งหลบ
Radiant's bottom tower is under attack.
อี เอ็ม พี เจอ double damage ครับมิราเคิล snowball ครับใส่เข้าไปฮะ tag team ตีแล้วกันครับผมคุโรกี้ลงมา จะยิงฟอร์จูนเอ็นครับผมล้างทางด้านตัวของ double damage ทิ้งไปก่อนครับ เดือดจัด tag team แล้วก็ลุมยำครับผม scrum ไปเลยทีเดียวครับเรียบร้อยฮะ เคลือบกันเวทให้มิราเคิลผมแล้วก็พุ่งเข้าตีย้ำต่อครับพลังเวทฮะคุโรกี้ครับเก็บไปเป็น double kill ครับหยอด Pure Flame แบบอิ่มอร่อย โฮโนเปิดใส่เอ้า
Radiant's middle tower is under attack.
โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้มิราเคิลผม misplay ไปครับไปทอร์นาโดครับจังหวะเข้าโคโนนี่ snowball ชนเลย Stampede ครับ
Radiant's middle tower is under attack.
วงแตกใช่ไหมวัน นี้ ลอร์ดเอ็มครับผม wind walk แล้วเขาโปรยดัดมาครับทิปให้มิราเคิลเลยครับลิม
Has fallen.
ลิมบอกว่าขอบคุณครับผมที่ save I misplay โอ้ smoke มาปากวอร์ทูสตอมเปิดมาแล้วก็ได้เข้าไปใส่เอาละเคิล Stampede ครับ วิ่งยาวๆตอนนี้ run ครับผมแล้วก็ run ไปไกลหน่อยครับ จี เอช โดนบอลทำให้กิเศษไปหนักตี critical มาวันนี้ก่อนเบบี้ critical ย้ำต่ออีกรอบผมแล้วก็เฟรนเลนบอยตายครับ ไอ แอล ที ไม่อยู่จังหวะแรกจังหวะเสริมมาเต็มครับ พีกี้เจอมีดโอ้โห วอร์ดพันต่อยครับแล้วต้องหนีครับบอลเลนิ่งมาจับตายผม จี เอช ไม่น่าจะรอดส่วนไมโครโทมาสตาร์ช่วยผมจังหวะนี้
Top tower is under attack.
ได้ข่าวว่านัวหรือเปล่าผมดึงไม่ได้ครับ cooldown อยู่ จัดหนักครับผมที่เชนปาดบอลเลนิ่งมาจังหวะนี้ครับ ไล่ไปที่ออราเคิลครับวิ่งหาออราเคิลอย่างเดียวครับทางฝั่งนี่ครับสตอร์มครับผม สโนบอลชนเข้าไปแล้วก็วอร์พันต่อยส่วนเจอนี่ฮัสเคนตายครับ พี เอ เข้ามาเจอดิฟฟิงแบลครับผมตีไม่ได้ดิดอาร์ม โดดตีย้ำต่อติดทางด้านไอซ์วอลตีเข้าไปทางด้าน พี เอ เรียบร้อยครับผมอยู่ในไอซ์วอลครับ แต่ไอซ์วอลจะหดก่อนหรือเปล่าเอ่ยครับบอลเลนิ่งกวาดเข้าแนวหลังเมทิโอบดมาจังหวะนี้ครับอัดคาทาวเวอร์เทียสามแบบไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผมตายครับไอเอลและมิลเคิลก็ไม่รอดต่อด้วยทางด้านไมโครโทรเลนเทหรือเปล่านี่ก็เบบี้ครับยืนเดินแบบนิ่งๆแล้วก็วาร์ปกลับไปจนได้ครับผมตามไม่ทันก็ไมโครโทร โผล่มาครับมอทำกิเสร็จเปิดไปครับผมจังหวะนี้ไซเลนมาต่อที่ไดเอาฟอร์จูเอนคีให้แล้วก็โดดเอาไปก่อนสโนบอลชนครับผมด้านนิโก้ครับเฟิร์สช็อตใส่คุโรกี้คลีครับผมสาดกระจายครับคลีอีกแล้วผมนิโก้ปามีดไปไม่คลีครับผมเลื่อนเหลืออยู่นิดนึงครับเรื่อง จี เอช ใส่โคนครับผมตัดไว้ใส่ลิวเชเดอร์จ่อครับผมเฟลสมิธเคลือบให้นั่นไอเอลทีมอยู่และโคโนหรือเปล่าหาเหลี่ยมโคโนไม่ได้ไม่มีใครอยู่เลยมันจะไปครอบที่ด้านทีมซองก็ไม่ไหวครับผมกระโดดไล่ยับดอที่ด้านของมาพีเอ พี เอก็โดดหนีดิฟฟิงแบนผมสะดุดลงไว้คุกกี้ช่วยด้านพีเอไว้ต่อไอชาดึงจับบล็อกลงต่ออีกทีผมใส่หนักที่พีเอต้องโคโนแล้วผมจังหวะนี้ยังไงต้องโคโนผมไม่ไหวจะเคลียร์ฮะตีย้ำตีย้ำตีด้านของเอสโไม่เข้า จี เอส พยายามจะถอยผมโคสแนปโคสแนปใส่ เอส โฟร์ สแนปครับผมทริปเปิลคิวของมิราเคิลฮะ เรียกว่าดูนิกมานี่เหมือนเป็นไบโพล่าผมฮะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แปรปรวนไปหมด อิมเชนปาดไปครับผมกระโดดลีเลือดเจ้าต่อครับไอเอาบอลซัมเมอร์กิเซสมาผมเปิดแมปกันเลยครับวิ่งเข้าใส่นั่นออราเคิลสโนบอลช่วยนั่นออราเคิลไว้ก่อนลากสโนบอลเข้าไปไกลที่สุดยังไงดีออราเคิลผมกันเวทแล้วก็ถอยออกมา ตียับใส่ด้านเอสโบวอร์พันต่อยอู้นิโก้ครับเปิดช็อตคริติคอลใส่ด้านคุโรกี้คุโรกี้น่าจะงงอยู่แล้วทีนี้โคโนเข้าไปสามผมเมทิโอบทตามครับไปถึงด้านของเขาดีเอสซินเอสซินตายครับผมแต่ทางไงดีครับทางฝั่งเฟรนบอยได้ จี เอส เซฟไว้เซฟไม่ไหวผมติดไซเลนยาวๆเรียบร้อยคู่ไปผมดับเบิลคิวของด้านลิมฮะ เอาเซิร์ฟวอร์ดมาจังหวะนี้ขวดคริติคอลไปครับเปาสมิธเปิดไว้บอลเลนิ่งกวาดหน้ากวาดหลังครับผมตัวจะแตกเอาผมส่วน จี เอส ตายไปครับเหลาคริติคอลย้ำต่อไอเอาครับรีเลื่อนมาได้ไทม์ไดเลชั่นมาผม บี เค บี เดินเข้าใส่ครับนี่ก่อนไม่พี่เจอนี่พี่แวนผมแล้วก็ไปทีโอจากด้านตัวของมีลาเคิลครับยังไงดอนตายไปทางด้าน พี เอ พี เอ ได้ดักไปหน่อยครับนี่โกนได้ใจครับสแตมพีกดไปแล้วสโนว์บอลชนเข้าไปแล้วก็โถมย้ำต่อ เอฟ เอ็น จี เรียบร้อยดับเบิลคิวของมีลาเคิลครับเอสโฟครับผมโดนไอชาร์ดบล็อกไว้ชะครามหนึ่งไปเรื่อยกับตีสตันหรือเปล่าตีไม่สตันสตันจะได้สตันจะได้ไม่สตันครับผมแล้วก็ยังไงดีกระสุนไล่ตามกันไปเอสโฟชะครามหนึ่งไว้โยกหลบไปมีดครับไอเอลแล้วก็ดับเบิลยูมาตีย้ำต่อใส่เลนเปิดไปสโนว์บอลเซฟอีกแล้วครับ จี เอส save the world ครับ จี เอส จี เอส save the world แต่จะเซฟไหวไหมกระโดดนี้เล่นไม่ได้วรพันธ์ต่อยมาจากวันนี้ใส่ด้าน เอส โฟ เอส โฟ เรียบร้อยเหมือนกันคิวริสปีของมิราเคิล หมอจะไม่กินเสร็จครับสโนบอลหุบไปวอร์ดพันต่อยมา ไอ แอล เก็บทางด้านตัวของฝั่งเอจินไปได้ครับผมโยกลงก่อนฮุบสตอมไปครับยิงยิงก่อนอีกทีครับมิราเคิลแล้วทางเอ็มจีมาแถมอีกหนึ่งบาททอร์นาโดเบี้ยวผมวางไอซ์วอลก็เบี้ยวอีกทีแต่มีไอชาเนอร์จีเอสครับผมทุบเข้าให้ทุบเข้าให้โคโนข้อไว้หมดมิราเคิลอยู่วงนอกครับยังไงดีไอโอครับผมฟอลสมิธให้ใครไปแล้วเอ่ยทางด้านโดมิราเคิลพยายามจะถอย พี เอ กระโดดตีย้ำต่อ บี เค บี ตีมิสตีมิสตีสันโดนคริติคอลผมฝั่งด้านตัวของไอเอลกัดกินชีสมาตีใส่นิโกเบบี้นิโกเบบี้ตายจนได้ใส่น็อกต่อที่ด้านลิฟครับผม ไอ แอล จี ไม่อยู่ครับเดินอ้อมอยู่ติดไปเรื่อยติดไปเรื่อยไปสแตมพีโถมเข้ามาตีด้านตัวของฝั่งลิฟเลยขอทีเดียวขอทีเดียวไม่ติดไม่ติดไม่ติดติดจะได้ติดจะได้ตีย้ำต่อฮุบสตอมอยู่ไปดับเบิลเอ็ดย้ำอีกทีครับผมแต่ไปเลื่อนเฉือนมาจะหน้าพังครับผมฝั่งนั้นไมโครโทจูงหลบไปก่อนจุกซ้ายจุกขวาหน้าหลังตีสตันตีสตันใส่เอสโฟเอสโฟเอสโฟขอทิมทีเดียวไม่ได้ผมตีสตันย้ำอีกทีสตันแล้วก็สตันไหมสตันไหมไม่สตันหมดชะคาปาดไปใส่ไมโครโทไม่โดนแล้วบิงหลบชนะโดนทีมเบอร์เชนไปผมวันเดอร์เพลย์ขึงสามครับผมขึงสามแล้วก็ถอยกลับครับเนื่องจากว่า เอฟ เอ็น จี จะเกิดแล้วฮะ ตายออฟเซอร์วอร์ซองไว้ฮะ ทอร์นาโดปาดไปโดนหนึ่งครับผมเจอ พี เอ ครับวอลพันต่อยไปก่อนเซตมาครับสโนบอลหนีครับผมลูกลึกล้ำครับผมลูกล้ำครับโคโนข้อมิราเคิลแต่มิราเคิลโดนมอทำให้กิเสร็จเต็มครับกันเวทให้มิราเคิลนะฮะ all for one one for all ครับมิราเคิลไม่ตายครับจังหวะนี้ครับ save the world ครับแต่เอาเสียจิสไปเฮียซื้อเกิดมาครับของมันต้องเอาชคราปาดลงไว้ใส่เดอร์ จี เอ จี เอส ได้แบ็กไปเจ็ดสิบวินาทีฮะดาไอเอลจะถอยหรือเปล่ามิราเคิลโดนไล่ลิวเชเดอร์เกาะมาทำเตเลชั่นฟีสคูดาวของได้เอสโฟไว้ครับเอสโฟไม่กล้าจ่ายสกิลแล้วตอนนี้ไอเอลกะว่าจะโดนคลีหรือเปล่ากระโดดถอยออกไปครับผม กระโดดย้ำต่อเรื่อยๆไม่ไม่ได้อัพลดคูดาวทอร์นาโดมิราเคิลปาดนั่นนิโก้ไปครับมีดลอยย้ำมาต่อคริติคอลไม่ติดสโลอีกเดียวดิมาเชนไปอีกทีครับกันเวทกันเวทให้รัวๆแล้วโดดไปยาวๆครับถึงนั้นไอเอล ที ดับเบิลยู เอ้ยยังไม่มีเอ่อมังกี้กิงบาร์ฮูสต็อปเปิดมาครับดับเบิลเอ็ดปาดไปฮะเอสโบครับโรตันออมเครื่องไว้วอลพันต่อยครับผมให้หมุนคู่ไปเลยคาตาลิซึมครับผม แล้วบอลเลยนิ่งกวาดมาดึงทางด้านอินวอเกอร์อินวอเกอร์ผมบีคบีเดินเข้าใส่ครับผมส่วนเอสโบก็ตายครับตัวนี้ซื้อเกิดครับทางด้าน จี เอช บอลทางวิกิเอาสไลด์ผิดเหลี่ยมผมทางด้านโนของฝั่งดีเอสซินครับลงน้ำกันไปครับปิงมาฮุบสตอมผมแล้วก็ทอร์นาโดตามครับผมบินแล้วบินอีกหรือเปล่าวอลพันมันไม่พอกับทอร์นาโดฮะแล้วก็ตายดีครับ เอฟ เอ็น จี ครับ เปิดมาจังหวะนี้แล้วเป่าสอบมีโอ้โหพิกกี้เซฟเลยครับผมแล้วก็หน้าพังสิครับแบบนี้สตอมครับโดนคาตาลิซึมครับกลิ้งหนีอย่างรวดเร็วครับผม ปังทางด้านพิกกี้ครับมาเซฟอย่างว่องครับผมตายครับแฮสเกตครับรู้อยู่แล้วว่าโดนเปิดฮะเอสโมก็ตายไปอีกหนึ่งครับ โดดมาครับผมหวดไปใส่ เอฟ เอ็น จี ครับ เอฟ เอ็น จี ยังไงดีไม่รอดผม double kill ของด้านไอเอลครับ โคโนยังไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ tower ก็เคลือบไปแล้วครับ บาแรกนุ่มนิ่มกันเลยทีเดียวฮะ ไปย้ำมือไปเอ้าหวยผมเสียนั่นเอจิสครับมาแบบง่ายๆครับ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับผม เสียก็เสียไปเอาบาแรกต่อฮะ มีบอลพันต่อยมาครับผมวอลสิงดึงไว้เซเจียครับโคโนสเปียครอบแล้วคาตาลิซึมมาครับเต็มเต็มครับดับเบิลคาตาผมโอ้โหมิราเคิลก็ปิดกล่องกันเลยทีเดียวฮะ ดอกนี้ครับผมละลายกันหมดครับ พี เอ และน่าจะ จี จี ต่อกันในเกมสามครับ นิกมาอาลีแอนครับสุดมันในค่ำคืนนี้ฮะ
Dire's middle barracks has fallen.